ยินดีต้อนรับสู่ Nissan Terra Update แหล่งรวมข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์นิสสันสำหรับทุกคนที่ชื่นชอบความแข็งแกร่งและสไตล์การผจญภัย วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Nissan Terra สองพันยี่สิบห้า รถ SUV เจ็ด ที่นั่งที่มาพร้อมกับดีไซน์ดุดันเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ภายนอกของ Terra ปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ทรงพลังกระจังหน้าแบบใหม่โคมไฟหน้าเลดและความสูงจากพื้นถนนที่เพิ่มขึ้น เสริมลุคแข็งแกร่งเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่กันชนหน้าหลังได้รับการปรับปรุงให้ดูทันสมัยและพรีเมียมยิ่งขึ้น ใต้ฝากระโปรง Terra ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด และยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยบนเส้นทางออฟโรดอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด คนในทุกแถววัสดุภายในถูกอัปเกรดให้ดูหรูหรายิ่งขึ้น มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพสูงและพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี หอไล่จุดสำหรับผู้โดยสารทุกคน ในด้านความปลอดภัย Nissan Terra สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility เช่นระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนการชนด้านหน้าและกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้คุณมั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ ช่วงล่างของรถได้รับการปรับจูนใหม่ให้ขับขี่นุ่มนวลมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือทางลูกรัง ผู้โดยสารก็จะรู้สึกสะดวกสบายตลอดการเดินทาง ด้านอัตราการใช้น้ำมันก็ถือว่าดีสำหรับรถ SUV ขนาดนี้ด้วยการปรับจูนเครื่องยนต์และรูปทรงที่ช่วยลดแรงต้านลม อีกทั้งยังมีถังน้ำมันขนาดใหญ่ รองรับการเดินทางไกลได้อย่างมั่นใจ สรุปแล้ว Nissan Terra สองพันยี่สิบห้า คือรถ SUV ที่ลงตัวทั้งในเรื่องพละกำลังความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมาะสำหรับครอบครัวที่รักการเดินทางและการผจญภัยในทุกเส้นทาง ขอบคุณที่รับชม Nissan Terra Update อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารรีวิวและฟีเจอร์ใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์นิสสันที่คุณชื่นชอบ